เรียกก่อนสิ
แม่ แม่หนูมาแล้ว
แม่หนูมาแล้ว ยายรับ ไปเร็วๆ ไป โอ้โห แม่ ดูสิ เห็นไหม เห็นไหมลูก
แม่
อยู่ข้างบนหรือเปล่า ไปข้างบน ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน ข้างบน
แม่มานี่
ไป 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 ไปก่อน ไปก่อน
แม่มานี่
จ้า
แต่ไม่นี่
ยายไปด้วย ไป
ไป
เรียกด้วย เรียกด้วย
แม่
แม่จ๋า
แม่จ๋า
นั่นไง วิ่งมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว วิ่งไปเร็ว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  ไหนกอดกันหน่อย กอดกันหรือยัง